สวัสดีครับคุณผู้ชมพมก็มีกครั้งกับวั f ฟ c าแคชเชนรีวิวนะวันนี้มาคนเดียวนะครับในโหมด m i d f a r กับ d w w r r i o r นะเพื่อนผมเต็มแล้วคุณผู้ชมนะวองยิงรับไม่ค่อยได้แล้วนะอาจจะฟุกติดบางครั้งบางคนเนาะ ฝั่งหมยี่ฝั่งเฮลบอลก็จะมีเดวิลวิสเลเยอร์เพโลแมนเซอร์เด p เบียร์ฮมเมอรสตอมนะส่วนฝั่งเลเชียก็จะมีลาเลสสแ d รดมังกี้คิงบัสแวรและกมแบมเมอรคมับคโอ้ชิตเฮ้ยอะไรวะเลลี่วะ สายวอลโอ้ยก้าวเฮียกูจะลากเพื่ออะไรวะเนี่ยไอสาระสายแม่งจริงมันรู้กูลากแม่นขนาดนั้นเลยสั่งได้ดังใจขนาดนั้นเลยวะสั่งได้ดังใจขนาดนั้นเลยวะเร็วไหวอุ้ยอิ่บไปแล้วกูกี่ไปแล้วเคลี่ยว่า

ดีวอนมันดึงแมนว่ะแม่นดิคันเทพอ่ะฮ่่าฮเท่าคนเอ้ยไอ้สา้เอามวลาให้กูหน่อยดิทุมซับมึงสั่งได้ดังใจแล้วนะเฮียอย่างงั้กูเป็นเบเกอร์ไอ้สัอยู่เพิงดิในอีสี่รับสกอร์สองห้า Di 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 Simon, yuk pion pai, ya pion pai. Uh huh, oh, udah mantan deh Chad. Di naik, oh di naik, yang, yang mana ini? ไม่ต้องลากบ่อยเฮ้ยต้องรีมานายพวกนี้พวกนี้มนไม่ออกรีมานายอ,อีกโอ้ขวดยายโอ้มันสวยอ้มันเครียดเลยเว้ยดึงมาเลยดึงมาเลยใส่มันใส่มัน ไอ้มันอย่าปล่อยมันไปได้ไหมอย่าปล่อยมันไปได้ไหมฉันกคตดีนายสวยงามมากเลย O M J อะไรก็คุณผู้ชมตอนนี้นาทีที่10นะครับสกอร์13ต่อ29นะมันแข่งยื่มันกันเลยทีเดียวจังหวะนี้ว่ายังไงกับวิสเลย์โอ้โหโอ้โหลากมัวครับได้บอลเว็กบอตัวหนึ่งโคตดาวะ

เออสวยไม่สู้แล้วกูสู้สู้ต่อได้ไหมสู้ต่อได้ไหมไม่สู้แล้ว่ะไม่สู้แล้วอ่ะเฮี้ยมาขรังกูไอ้สัตว์กลับละปล่อยพี่ไพโรเฟลไหมโอ้ยกูตายเลยสวยเดมโอ้แม่เจ้าเฮ้ยต้องดึงผมดิแมดึงตัวนั้นรอรอพอดีสวย ไว้สักิบไอ้นักสัิบอย่าบังกูอย่าบังกูตัดมันเออรวยตายกูยังไยเฮ้ยเจ๋งวะนะยี่สิบสี่นะสกอร์ห้าสิบเอ็ดต่อยี่สิบแปดนะมันต้องเกิดแล้วล่ะเปโลห์โป่งนิงสับอ้นักเดียมัวหลุดไป มาแล้วก right? ah, ah. well, oh, ah, <laughs> ูมีคาเดมไดสัตว์มาสเตอร์สตาร์อ่ะคุณผ้ชมมาสเตอร์สตาร์น่ยจะไหวปะวะดูแววน่ไม่เยใช่เลยวะเดีเดีนยวเเดี๋ยวเดไวไดี๋ววไปไหยแล้วเวเววยวเ มึงโดดไหนสัตว pues ์แสดงกายกรรมเหรอยี่เค่ไหมเสียบไอ้ลิงอย่าวางกูได้ไหมเป็นโลโอ้สัตว์เดี๋ยวบ้านเรียกว่าว้าเอาไว้สัตว์มันมีว้าวบ้างคุณผู้ชมใครมันจะลากโดนตลอดวล้ใช่ไหมมาหาที่ตายไอ้สัตว์มาที่ตายเลยไอสัตว์อาการหนักว่ะจริงนะ เฮ้ยอาทิตยที่สิบหกนะครับสกอร์หกสิบต่อสามสิบแปดนะการจำมันอะไรทีเดียวนะฮะโดนบ้างว้าวบ้างก็เป็นธรรมดาของชีวิตคุณผู้ชมไม่เครียดเลยมากนะเนี่ยตายสิพยายามที่สุดแล้วนะมันล่างยากนะติดคงติดคลิปนะนี่เห็นปะระยะมันเทียบกับไอ้เพอร์เซนเนอร์นโฟร์ไฟล์ได้เลยปะดีกว่าไม่ติดคลิปเหี้ย ب. อะไรมึงวะชิบหายแล้วไง ตัวดีวะผู้ดาแก่นี่แหละเขาจากันนี้มาโดยอน้นไอ้สัตว์หลบแล้วกูคุณพ่อก็คือแม่สอนมาว่าตัวเราเป็นยากษคนหนึ่งคืชเจอมีเพิ่งตายสัตว์มึงคือตัวหลักทีมกูไอ้เหี้ยกูลากมามไม่อากเอาต่อไปไหนล่ะไอ้ลิง มาหนี่สัตว์นี่มาหนี่มาหนี่นี่นะ <c oughs> เศษไก่ดิบอกเศษไก่ดิแดมหลุดว่ะเอาของแดมมาดิ <c oughs> เอาไาเห็น์มอฮาร์มา <c oughs> โอ้ ไ <laughs> อ้เยอะนะจะดีจะหลุดจะดีจะหลุดนะสกอร์เอ้ยในที่ที่18สกอร์71ต่อ44นะครับกันจะลำบากลำบนกันในทีเดียวตอกฮาร์ดอีกเม็ดแล้วะกวนะอหืมเลโลกูจังหวะนี้จะรล่อหรือไม่ห้1สิบเม็ดสุดใจสูน้นาตัวเป้าโดนยิงไปแล้วครับจังหวะนี้โอ้ยล่างมาไม่ทันได้อุ้ชมตายละกู อื้มอื้อย่างน้ำอื้มอย่างน้ำอื้มอย่างน้ำอื้มอย่างน้ำอย่างน้ำอี๊เบ๊กเอ็มมึงจะไปไหนเลยจ้ะโอ้ดูไอ้เยี้ยตั้งแต่โอ้โหมาไกลมาไกลอย่าเชื่อดูมึงสตันดิจ้ะคนละทิศละทางเลยยี่ยังยิงล้านอีกนะได้สิบเก้านะครับก่อนเจ็ดสิบห้าต่อสี่สิบหกนะต้องเปลี่ยนแนวจากสายแทงเป็นสายฟอร์สเบอร์แล้วคุณผู้ชมนะฮะดาเมจกำลังอยู่ไม่ไหวแล้วอ่ะ โบกทีไรยืนคนสุดท้ายอะ่อะสวยวะสวยวะอาคีเลยอะมาชนาาะป่ะวะไพาโลหน่อยของดางเมจได้นะวะว้าวเวใส่มันตัวไแม่ง้องชนาาะแล้ววะระหว่านี้ ข้างหลังข้างหลังมัง,งกี้มิสัดไม่โดนอย่าดิ้นครับอย่าดิ้นอนือืออือหืออือหือัา payback อ่าคุณผู้ชมครับตอนนี้นาะทีที่ยี่สิบเจ็ดครึ่งนะสกรอร์เก้าสิบแปดต่อเจ็ดสิบห้านะครับกางจะลำบากเลยทีเดียวที่ผมมีสี่คนนะครับ ดูชนะหรือเปล่าจังหวะนี้สวยป่ะหดเปล่ามึงดึงให้เมื่อให้รอดสักแป๊บนึงก็ได้ว่ะหดอย่าดิ้นครับอย่าดิ้นไปไหนไนอ้ไทยแลนด์มัดสิบดิไอ้สัตว์โอ้ชิบหายกูอืหอหือมัดสิบไอ้ลิงมัดสิบไอ้สัตว์ตุ๊กออมาไม่สู้ว่ะไม่สู้ว่ะไทยแลนด์ไทยแลนด์โอ้ยถัดแหลกอีก แหลกอีกกูจะแหลกไปไหนล่ะท่านเดบบินโอ้ยกูเนี่ยแหลกอีกเชี่ยดเลยวอะอ้าวแห,หัวเนี่ยดูว่วาชนะหรือเปล่าคุณผู้ชมมาลุ้นกันตบมือตบมือตบตบมือเพื่อละยีบเก้าวะ่ะเอาไม่ลงจริงๆสี่ห้ากูเนี่ยหรือว่าคล้องกันวะว่าไงแล้วเป็นตุย่ยอาป้อมมันแตกไปเลยจบๆเลยว่าไง อะเก็ตไอเดียฮะเก็ตไอเดียฮะไม่แจกหรอกใส่แม่งเอาของแม่งกันเอาของแม่งกันเดี๋ยวไปตุ๋ยเลยเห็นมือเอาไปตุ๋ยเลยจบปะไปกูน้ำแม่งสัตว์เนี่ยใส่แม่งกันดิตัดกำลังสวยอย่าไปคุณผู้ชม ส really ี่สี่แล้วเไงสิบวิว่ะตีไม่เค่แตกตีไม่เค่แตกนี่สัตว์มา้าติบไอ้ลิงมา้าติบไอ้ลิงม้าติบเปไปไหนล่ะอีสัดเป็นไหนล่ะไอ้นี่มาหน่อยเออมันจบไปนะโอ้ยจบไปยังสวยงามกับสี่ห้านะไอ้สกอร์อีที่ร้อยเจ็ดต่อแปดสิบสี่นะที่ผมมีสี่นะอ่ะ กนจะมันกันเลยทีเดียวจวังหวะนี้นะคุณผู้ชมนะฮะสวัสดีครับ